อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันเสาร์นะครับที่ 11นะครับที่ 11นะครับ มิถุนายนนะครับพ.ศ. 2565 ขณะนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งนะครับ อ่ะมาดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับนี่ นะครับตามนี้เลยตามนี้เลยนะครับนี่ไล่ไปนะครับมีก็ไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับมาของพี่ประทีปนะครับนี่ นะครับแสงทองต้นนี้แสงทองต้นนี้สวยมากนะครับแสงทองต้นนี้สวยมากนะครับแล้วก็ไม้ไซส์กระถาง6 นิ้วนะครับของพี่ประทีปเนี่ยสั่งแสงจันทร์แสงจันทร์ได้ต้นเดียวเองนะครับไม้แสงจันทร์ไม่มีเลยครับบางโตตอนแรกก็นึกว่าจะมีนะครับแสงจันทร์มีแค่ต้นเดียว นอกนั้นเป็นแสงทองแล้วก็เหลืองทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็ ระฆังทองนะครับที่เป็นโทนเหลืองสวยๆนะก็เลยจัดให้คุณ พี่ประทีปไปนะครับก็มีแสงจันทร์ต้นเนี้ยต้นโทนเลยต้นเดียวแล้วก็แสงทองเหลืองทรัพย์เจริญแล้วก็ระฆังทองนะครับแล้วก็มีลูกไม้ใหม่นี่ ลูกไม้ตัวใหม่นะครับเป็นลูกไม้ใหม่นะครับนี่นะครับไปด้วยนะครับก็ ใช้ได้แหละใช้ได้แหละโขดใหญ่ๆนะที่สำคัญคือโขดเนี่ยแป้งเลยนะครับไปใส่กระถาง8 นิ้วได้เลยนะครับนี่โขดใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับนี่ของพี่ประทีปนะครับ ของคุณน้ำเพชรนะครับนี่น้ำเพชรน้ำเพชร นะครับ6 นิ้ว10 ต้นนะครับนี่ก็จัดคละสีเลยนี่มีทั้งนี่ทรัพย์เศรษฐี เหลืองทรัพย์เจริญนะครับแล้วก็มีลูกไม้ตัวนี้นะครับมีปนไปด้วย นะครับ <coughs> และนี่ก็มีชมพูนะครับ ระฆังทอง <coughs> มีม่วงตัวนี้ด้วยม่วงลูกไม้นี่เป็นไงสวยไหม <coughs> เนี่ยครับไม้คละบางโตก็ อันนี้น้องปิ๊กก็จะจัด ทีมงานบางโตก็จะจัดให้ คละสีคละแบบสวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีของเจ้าที่เป็นรูปตัวการ์ตูนในไลน์นะครับในไลน์แอดนะครับก็จะเป็น ไม้ตำหนิ6ต้นไม้ตำหนิหมดแล้วนะมีแค่นี้เนี่ยครับ แต่ละต้นก็จะมีตำหนิแบบนี้ นะครับแบบนี้มันอยู่ใต้ดินนะครับถ้าไม่เปิดดูจริงๆก็จะมองไม่เห็นไม่รู้หรอกนะครับนี่นะครับไม้ตำหนินะครับไม้ตำหนิจะโขดนี่โอ้โหไปขึ้นกระถางใหญ่เหอะนะครับอีกโขดนี่ใหญ่ๆเลยไปขึ้นกระถางจานกระถางครึ่งปี๊บได้เลยสบายๆนะครับ ขายทุนน่ะ6ต้น เนี่ยมีอยู่6ต้นนี้ก็เอาไปหมดเลยนะครับนี่6ต้นนี้ก็เหลืออีก2ต้น2ต้นที่ยังเหลือเดี๋ยวพาไปดูแล้วกันก็ขอเท่าไหร่500ขอค่าส่ง100ก็2ต้นนั้นขอ600นะครับมันเป็นต้นใหญ่ต้นหนึ่งแล้วก็ไซส์11นิ้วต้นหนึ่งนะครับนี่ นะครับของคุณลาวันนี่ กระถาง2ปี๊บต้นนี้ไม้หน้าโหนกไม้หน้าโหนกสวยมากเลยนะครับก็เป็นแสงจันทร์กับต้นนี้นะครับนี่เอ้ยนี่ นะครับ สวยมากนะครับสวยมากไม้หน้าโหนกใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับนี่แล้วก็ใครที่สนใจสั่งปุ๋ยนะครับนี่ปุ๋ยบางโตจัดเซตให้อย่างนี้นะครับก็มีปุ๋ยขี้ไก่2ถุงช่องามถุงหนึ่งแล้วก็ปุ๋ยผสมเองถุงหนึ่งอันนี้ก็ชุดละ300นะ ค่าส่งก็รวมอยู่ในนี้เลยนะครับส่งนิ่มเอ็กเพสนะครับนิ่มเอ็กเพสนะครับชุดละ300แล้วก็ใครจะสั่งฮอร์โมนเร่งรากก็ขวดเดียวอย่างนี้ก็50ขอค่าส่งพัสดุก็30 บาทนะครับแต่ใครสั่งต้นไม้หรือสั่งปุ๋ยควบไปด้วยก็ไม่คิดค่าส่งนะ แล้วก็นี่ใครจะสั่งปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดานะครับปุ๋ยดีๆราคาโดนๆนะครับ4ถุงนี้ขอ300นะครับรวมค่าจัดส่งนิ่มเอ็กเพสให้เรียบร้อยเลยนะนี่ใครต้องการสนใจก็ทักมาถุงละ2 โลเด้อถุงละ2 โลนะครับนี่สวยๆเลย นะครับแล้วก็นี่ใครสนใจไม้กระถาง6 นิ้วนี่10 ต้น10 ต้น600นี่ขอค่าส่ง60นะตอนแรกขายอะไรนะ4อะไรนะ5 ต้น400ด้วยเนาะขอค่าส่ง50มันก็ก้ำกึ่งอ่ะก้ำกึ่งแต่ใครจะเอาก็ได้แหละแต่บางโตคิดว่า10 ต้น600ขอค่าส่ง80กับมันคุ้มกว่านะครับมันคุ้มกว่าเพราะเราจ่ายตังค์แล้วเราก็ต้องได้ของที่คุ้มนะครับก็อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวของบางโตนะแต่ใครจะสั่งแค่5 ต้น400บางโตก็ทำให้นะครับทำได้นะครับแต่ใครสั่งชุด10 ต้น600มันคุ้มกว่านะครับแล้วก็นี่ใบด่าง7 ต้นนี้ขอ 1,500นะครับนี่ขอ 1,500นี่ใครสนใจก็ทักทายมาใบด่างว่าลงตอนเย็นก็ต้นละ500นะครับใครสนใจก็ทักทายมาโป๊ยเซียนของพี่มิโกะ เอ๊ะ บิ๊กครับบิ๊กครับในบินมีลงไหมโป๊ยเซียนของพี่มิโกะ
มีครับ
โป๊ยเซียนของพี่มิโกะนะครับนี่สั่ง2ชุดนี่ใครจะสั่งโป๊ยเซียนไซส์กระถาง8 นิ้วนี่สวยๆอย่างเงี้ยก็จะไปคละนะมีสีแบบนี้มีสีชมพูมีสีแดงนี่มีสีชมพูเนี่ยครับจะเป็นสีจัดๆไปอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มีเนี่ย นะครับเนี่ย สวยๆเลยแหละนะครับสวยๆเลยกิ่งก้านทรงโขดใช้ได้ไอ้ทรงต้นใช้ได้ ดอกมาดีมาเยอะนะครับเนี่ยก็5 ต้นเนี่ย5 ต้นแบบนี้นะครับ5 ต้นแบบนี้เนี่ย5 ต้น500ส่ง EMS ให้ฟรีนะเนี่ย5 ต้น500ใครจะสนใจรับไปดูแลต่อก็นี่ดอกมารอบคอแล้วนะดอกมารอบคอไม้สมบูรณ์ครับไม้สมบูรณ์มาก แล้วก็เลี้ยงกลางแจ้งนะครับไม้บางโตจะเลี้ยงกลางแจ้งทั้งหมดนะครับไม่ต้องเข้าร่มแล้วเพราะบางโตเซ็ตเรียบร้อยแล้วไม่ต้องเข้าร่มแล้วนะครับเลี้ยงกลางแจ้งทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยเพราะว่า มันอยู่ในเรือนเพาะชำมาเรียบร้อยแล้วคือเซ็ตไม้ ทั้งเครื่องปลูกทั้งอะไรนี่พร้อมหมดไม้ของบางโตทุกต้นพร้อมออกกลางแจ้งออกลุยแดดได้เลยนะครับ อย่างโป๊ยเซียนเนี่ยไปถึงก็แกะออกจากห่อแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ออกแดดได้เลยนะครับมันจะมีแบบ กิ่งก้านใบดอกมันจะโดนเขาเรียกอะไรโดนห่อมามันก็จะเซียวๆไม่เกินครึ่งวันครับไม่เกินวันหนึ่งดีกว่าไม่เกินวันหนึ่งก็กลับสู่สภาวะปกตินะครับก็ใครชอบสนใจทักทายมาอ้าวนมข้นเดินเร็วๆเฮ้ย เดินเร็วๆไปเลย นะครับ นี่ใครจะสั่งไม้เหมาเนี่ย4ต้นพันเนี่ย4ต้นนี้เนี่ยสวยๆเลยแดงต้นนี้ อันนี้ก็ เห็นอ่านแล้วไม่ตอบนะครับก็อยู่ในไม้เหมาแล้วกันนะครับไม้เหมาเนี่ย4ต้นพันนะครับเนี่ย1 2 3 4 4ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับไม้เหมาชุดนี้นะครับ ไปเลยนะครับเนี่ยไม้เหมาชุดนี้นะครับ4ต้นพันขอค่าส่ง100นะครับแล้วก็อันนี้อีกนี่อันนี้สวยนะครับมีเหลืองตัวนี้มีแดง1 2 3 4นี่ก็4ต้นพันขอค่าส่ง100ใครชอบสนใจก็ทักทายมานะครับใครสั่งไม้เหมานี่มีเยอะเนี่ย4ต้นพันเนี่ยขอค่าส่ง100สวยๆใหญ่ๆเลยนะครับสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยนะครับสวยๆใหญ่ๆเลยใช้ได้เลย นะครับใครสนใจก็ทักทายมานะครับนี่ก็สวยใช้ได้เนี่ยเหลืออันเนี้ยเนี่ย นี่ ใส่กระถางจานนะเนี่ยใหญ่อย่างนี้มีรูตรงนี้นี่มีรูหน่อยนึงเป็นไม้ตำหนินี่แล้วนี่เป็นรอยหน่อยนึงเนี่ย2ต้นนี้ขอ600ขอ600นี่ใหญ่เลยใหญ่เลยอันนี้ก็ไปขึ้นกระถางครึ่งปี๊บได้แล้วอันนี้ก็ใหญ่เลยนี่ไปขึ้นปี๊บนึงได้แล้วเนี่ยใครที่มีกระถาง2ปี๊บก็ขึ้นได้เลยนะครับก็จะมีรอยตรงเนี้ยเอาเป็นหลังไม้ก็ได้นี่ถ้าให้มันเป็นหลังไม้นะ นี่หน้าไม้มันจะสวยใหญ่อย่างนี้เลยนี่หน้าไม้จะโชว์ได้อย่างนี้เลย นะครับดูไม่รู้เลยนะครับเนี่ยดูใหญ่มากสวยมากอันนี้ก็เหมือนกันนี่ วางเป็นหน้าไม้เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ปกติเลยนะครับเนี่ยขาย2ต้นเนี่ย600รวมค่าจัดส่งนะรวมค่าจัดส่งนะก็คือ500แหละบางตัวขาย2ต้นเนี่ยขาย500มันใหญ่เนี่ย2ต้นนี้500ขอค่าส่งก็100เนี่ยก็เป็น600แหละ600รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยนะครับใครสนใจก็ทักทายมาไม้ตำหนิหมดแล้วนะไม่มีละนะครับแล้วนี่4ต้นพันใครจะเหมานี่ใครจะรับเนี่ย เห็นไหมอันนี้เป็นชุดขาวเหลืองนะครับขาวเหลืองแล้วมีแดงมาอยู่ต้นหนึ่งเนาะอันนี้เป็นชุดโทนเหลืองเอาชุดโทนเหลืองนี่นะครับอันนี้ไม่ขายอันนี้ให้ฟรี นี่ นะครับก็จะมาเฝ้าตรงนี้แหละได้เวลาเขาทำงานแล้วนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยมาอีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้นมสด นมสดจะหางตรง นมข้นจะหางงอ นะครับนมข้นสีจะ เขาเรียกอะไรมันก็คือนมข้นไอ้อย่าขู่กันไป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 คนละที่มันไม่ถูกกันมันเป็นพี่น้องกันแต่ไม่ถูกกัน นะครับไม่กัดกันนะแต่จะขู่กัน นะครับ ก็เนี่ยไม้ไซส์5ต้น5ต้น1,500นะครับเนี่ยขอค่าส่ง100ก็เนี่ย นะครับเนี่ยชุดอะไรแถวหลัง1 2 3 4บางตัวการันตีความใหญ่ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับไม้ถอนจากตรงนี้ก็ไปขึ้นปี๊บได้แล้วนะแล้วก็เนี่ย5ต้น1,500ชุดแถวหน้าเนี่ยชุดแถวหน้าก็ใหญ่ครับชุดแถวหน้าก็ใหญ่นี่1อ่ะเอาผิดอีกละ1 2 3 4นะครับ ตรงกลางนี่ไม่ขายเพราะเดี๋ยวจะไปขึ้นกระถางปี๊บนะครับส่วนอันนี้ก็คือลูกค้ารับแล้วเดี๋ยวรอจัดส่งนะครับเดี๋ยวรอจัดส่งนะครับเนี่ยตรงกลางนี้เนี่ย5ต้นนี้ลูกค้ารับแล้วรอจัดส่งชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ นะครับนี่ แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้นะครับสวยมากในกระถาง18เนี่ย นะครับเนี่ย แดงอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอ800นะครับขอค่าส่งก็80 บาทนะครับเนี่ย แล้วก็ต้นนี้ในกระถาง2ปี๊บต้นนี้ลีลาเด็ดมากเลยนะครับเป็นไม้ที่รอใหญ่นะครับเป็นตอฮอลแลนด์ดั้งเดิมฮอลแลนด์โบราณจะมีรากมีส่วนทรงองเอวที่สวยเนี่ยดูราก เป็นไงอยู่ในกระถาง2ปี๊บเด้อ นี่ ดอกนี่สวยมากนะครับกิ่งก้านดีมาดีทรงดีเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ขอ800เท่ากันแล้วกัน800ขอค่าส่งก็80 บาทนะครับง่ายๆนะครับต้นใหญ่นี่ก็อยู่ในกระถาง3ปี๊บก็ดันเสียบไม่ติดอีกกิ่งแก้3กิ่งนะครับโดนฝนข้างหน้าร้านก็มีอีก2ต้นต้นใหญ่กระถาง4ปี๊บก็ขอต้นละ 4,000 ขอค่าส่งก็ต้นละ300นะครับท่านใดสนใจไม้ใหญ่ๆไม้สวยๆนี่ทักมาได้2ต้นนี้มันโตขายปล่อยออกไปเลยเนี่ยขึ้นจากกระถางปี๊บเนี่ยพอมันมาใส่2ปี๊บมันใหญ่ไงมันอีกเท่านึงเนี่ย2ต้นเนี้ยขอ1,000 เดียว ขอ1,000 เดียวขอค่าส่ง100เนี่ยใครจะเอาเนี่ยใครสนใจทักทายมา ขอ1,000 เดียวนี่ต้นนี้ถอนไปแล้วนะครับพี่ประทีปรับไปแล้ว นะครับเนี่ยแล้วก็อันนี้3ต้นนี้ โอ้ย3ต้นนี้มันใหญ่นะ มันใหญ่นะแต่บางโตขายแค่1,500ขอค่าส่ง100เดียวเนี่ยใครจะเอาเนี่ย3ต้นเนี้ยใหญ่กระถาง2ปี๊บแล้วแต่บางโตขายเลยเพราะว่าเดี๋ยวบางโตจะเอาพวกใบด่างขึ้นใบด่างที่ต้นใหญ่มันมีนะครับบางโตก็เลยเอานี้ออกก่อนนะครับใบด่างที่เป็นต้นใหญ่มีนะครับ ก็ยังไม่ได้ขึ้นเพราะมันเต็มปี๊บแล้วมันต้องขึ้น2ปี๊บแล้วนะครับแล้วก็ใบด่างต้นละ500นั่นก็ที่ลงตอนเย็นนะครับเนี่ยก็ไม้มีเยอะแหละนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักทายมานี่ชฎาเพชร นะชฎาเพชรนี่ มันจะแทงดอกนะมันทิ้งพยายามทิ้งใบจะออกดอกนี่ออกดอกทั้งต้นเลย นะครับนี่เป็นธรรมชาติของไม้รุ่นเก่าที่มันจะทิ้งใบออกดอกแต่มันทิ้งไม่หมดหรอกนะครับพวกนี้เพราะว่าเราไม่ได้อัดปุ๋ยเคมีไงมันก็คือตามธรรมชาติมันก็คือจะทิ้งใบออกดอกแต่มันทิ้งใบไม่หมด มันก็ทิ้งแค่นี้แหละมันก็จะเหลือๆอย่างนี้แหละเพราะว่า คือเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยฉีดพ่นทางใบอ่ะยังไงตามธรรมชาติจริงมันก็ออกทั้งใบทั้งดอกเพราะมันมีปุ๋ยขี้ไก่กำกับอยู่มันก็จะแทงทั้งใบทั้งดอกแล้วนี่ดูกิ่งนี่นอนเลยนะนี่เห็นไหม ถ้าลูกค้าเห็นเลยอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นแสงเงานี่เห็นเลยนะมันจะปิดบังไม่ได้เลยนี่เดี๋ยวให้ดูนี่กิ่งนี่นอนอย่างนี้เลยนะนอนกับพื้นเลยเนี่ยมีเมนนี่เมนขึ้นตรงนี้ นะครับนี่ดูรากนี่ในกระถาง80นะ ในกระถาง80ก็จะเต็มแล้วแหละแต่เลี้ยงไปก่อนครับเลี้ยงไปก่อนนะครับมันยังนี่ยกขึ้นมานะยกให้มันสูงหน่อยเพราะว่าถ้าลงมาดีเนี่ยมันจะชิดขอบไม่เอานะครับก็บางตัวก็ ให้น้องเอาดินใส่พูนให้สูง นะครับตั้งรากขึ้นใหม่ให้ไม้มันสูงนะครับรากมันจะได้ลงอีกนะครับเพราะว่ามันจะได้เพิ่มพื้นที่การทำมาหากินให้เขานะครับเพราะว่าพอลงไปเตี้ยเนี่ยพื้นที่การทำมาหากินมันจะน้อยเพราะว่ารากมันติดขอบ เนี่ย สวยไหมกระถาง80ชฎาเพชร ต้นนี้ก็ขอขาย 8,000 นะครับขอค่าส่งก็300นี่เพชรบ้านนาต้นนี้นะครับในกระถาง80เหมือนกันนะครับเพชรบ้านนาต้นนี้ในกระถาง80เหมือนกัน ดูก่อนเลยเดี๋ยวจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่นี่ แหมกล้องไม่โฟกัสนี่ นะครับแล้วก็นี่ เห็นนี่แหละนี่นะครับนี่บ้านนาต้นนี้หนูดูใบดูดอกนะครับนี่ เป็นตะกั่วเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ขอ 8,000 เฮ้ย ได้ปะวะ เอาละ <laughs> มันใหญ่กว่าเดิมเยอะนี่มันเต็มแล้ว นี่กระถาง80จะเต็มแล้วนะครับตอนมาขึ้นใหม่ๆยังไม่เต็ม ครับตอนนี้จะเต็มแล้วนี่กิ่งก้านทรงนี่แน่นๆเลยนี่จัดรากออกมาให้แบออกนะครับไม่ได้ให้รากมันขดเข้านะครับนี่ นะครับนี่ สวยๆเลยเป็นไง นะครับ ก็ พอใช้ได้แหละนะครับไม่ถึงขั้นว่าวิสมาหลาอะไรก็พอใช้ได้แหละก็ขอขายใครจะเอาก็ขอ 8,000 ต้นนี้ขอค่าส่งก็300นะครับ ก็มีไม้ใหญ่ๆเยอะนู่น ยักษ์ซาอุต้นนั้นเนี่ย เต็มกระถาง80แล้วต้องขึ้นเมตรแล้วนะใครจะเอาเนี่ยขอขาย 5,000 บาทนะครับขอค่าส่งก็500 บาทนะใหญ่มากอันนี้เป็นไม้โบราณนะไม้โบราณเลยทรงโขดมันจะไม่สูงมันจะเป็นทรงอย่างนั้นแหละนะครับใครเคยเห็นยักษ์ซาอุของบางโตก็จะเป็นทรงโขดไม่สูงก็จะเตี้ยๆอยู่ข้างในเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะย้ายมาข้างนอกแล้วครับเดี๋ยวมาทำใหม่นะครับนี่ก็หน้าวังต้นนี้ 4,000 80นะขอค่าส่งก็200 บาทนะครับ อันนี้ก็80แต่นี้ใหญ่กว่าเยอะเนี่ยอันนี้เต็มละนี่ขอ 8,000 ขอค่าส่งก็400นะครับเนี่ยท่านใดสนใจก็ทักทายมาหน้าวัง นะครับตรงนู้นก็มีนะตรงนู้นก็มีขอ 4,000 เพราะมันยังไม่ใหญ่เนี่ยนะต้นละ 4,000 นะครับใครสนใจก็ทักทายมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็นี่ต้นนี้นี่ใหญ่โตมโหฬารเนี่ย ใครสนใจสีชมพูบานเย็น3ชั้นบ้าง4ชั้นบ้างก็ทักทายมาเนี่ย 1,500 ขอค่าส่งก็100นะครับอันนั้นก็เหมือนกันขอค่าส่ง100เหมือนกัน นะครับข้างหน้าก็มีนะครับที่ลงตอนเช้าแหละนะครับก็ดูแล้วกันนะครับเพราะว่าไม้มันขยับตลอดเวลานะครับไม้มันขยับเปลี่ยนตลอดเวลานะครับท่านใดสนใจก็ โป้ยเซียนก็มีนะครับเอาละเดี๋ยวดูตอนเช้าแล้วกันนะเพราะตอนกลางคืนแสงสีมันจะไม่จัดเหมือนตอนเช้าคือมันเป็นแสงไฟโซลาร์เซลล์สีมันอาจจะ drop ไปสักเฉดหนึ่งนะครับบางตัวใช้โซลาร์เซลล์เพราะประหยัดพลังงานใช้พลังงานทางธรรมชาติซะเยอะใช้ไฟ ที่เสียบปลั๊กก็มีอยู่แค่ 2-3 ดวงนะครับ ไฟที่เสียบปลั๊กก็เป็นหลอด LED นะหลอดแบบประหยัดประหยัดสุดๆอะเป็น LED นะครับเปิดทั้งคืนก็ค่าไฟไม่ถึง5 บาทนะครับ ข้างบนโรงเรือนก็เหมือนกันครับใช้เป็น LED ทั้งหมดนะครับใช้เป็น LED ทั้งหมดจะใช้ LED ไม่ได้ใช้หลอดธรรมดานะครับใช้เป็น LED ทั้งหมดเพราะว่าจะประหยัดพลังงานนะครับประหยัดพลังงานแล้วก็ ทนนะครับนี่ก็นั่งทำแคคตัสกันนะครับแคคตัสก็ ทยอยขึ้นเลี้ยงไปเรื่อยๆแหละครับเพราะว่า มัน โอ้โหมันต้องทำขึ้นใหม่ เพราะว่าบางต้นมันก็ขาดการดูแลมันอะไรก็คือเอามาทำใหม่นะครับทำใหม่แล้วก็ขึ้นขายนะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ